สวัสดีครับเพื่อนๆ ก็วันนี้มาคุยกันเรื่องนี้เราเคยคุยกันไปแล้วเนาะเรื่อง ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะเราเคยคุยกันไปแล้วว่าเฮ้ย ตอนนั้นมันมีเล่มพิเศษชุดพิเศษเล่มสิบสามแถม โปสการ์ดห้าใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าแถมโปสการ์ดห้าใบซึ่งก็จะเป็นหน้าปกเล่มต่างๆของเรื่องนี้ซึ่ง โอเคมันพีคกว่านั้นมันไม่หยุด <laughs> สยามหลังๆชักชำนาญเรื่องพวกของแถมนะคือสยามเนี่ยอย่างที่บอกสยามเนี่ยไม่เคยออก box set มาเลยตั้งแต่ทำมามีอยู่กล่องเดียวเรื่องมังกรฟ้านะครับเมื่อโอ้เป็นสิบปีที่แล้ว กล่องเดียวนะครับแล้วเขาก็กลับมากลับมาทำ เรื่องแรกคือเรื่อง ซามูไรเคนชินเนาะกับคือเขาเขาเน้นพิมพ์เยอะพิมพ์ถูกมาตลอดเขาไม่ได้เน้นเรื่องพวกของถงของแถมอะไรเท่าไหร่เลยนะครับก็นี่แหละมันมันมาเริ่มจากเรื่องเคนชินนี่แหละแบบปุ๊บหมด พอกล่องเคนชินหมดปั๊บอ่าผมว่าผมว่าเขาเขาเริ่มจับ จับทางหรือ management ใหม่ที่เขาเขาได้เงินทุนมาเนี่ยเขาเริ่มเฮ้ย เริ่มอยากจะบลิงเริ่มอยากจะมีของแถมขึ้นมานะก็หลายๆอย่างก็ตอนนี้ก็เริ่มมาเยอะ เยอะกว่าเดิมเอางี้ดีกว่านะมีการ์ดแถมนู่นนี่นั่นมีกล่องเพิ่มเข้ามาตั้งกี่กล่องแล้วที่เราเห็นนะครับ ก็ อันนี้ก็เช่นกันนะมีโปรโมชั่นแบบแปลกๆให้เราเห็นแล้วก็ล่าสุดคือเจ้าเลือกกับ <laughs> โอ้ยออกทะเลตลอดผม <laughs> กลับมาเรื่องปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะครับมันไม่จบแค่การ์ดเล่มสุดท้ายไงเพื่อนๆมันจบ มันมาถึงเรื่อง บุ๊คเล็ตพระเจ้าช่วยเพื่อนๆเขาไป ไปจับฉลากอะไรกัน ป่านนี้ผมยังไม่รู้เลยเขาย้ายกันยังไง ป่านนี้ยังไม่รู้เลยเขาได้กันยังไงอีตัวเนี้ย <laughs> เขาไปลงทะเบียนไปเล่นชิงโชคอะไรกันตอนไหนก็ไม่รู้ นะครับซึ่ง คือคือรู้อีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเขามาน้องๆเขามาโพสโพสลงกันแล้วว่าเฮ้ยฉันคือผู้โชคดี ตูมระเบิดลงโชคดีอะไรวะ <laughs> พวกคุณพวกคุณไปทำอะไรกันมานะสำหรับผมสายตกข่าวสายนกสายทุกอย่างก็จะมาเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นนะมาเม้นกันใช่ครับก็ล้นลานล้นลานสายสะสมอย่างผมก็เฮ้ย นั่นแหละคือเราเราไม่ได้พูดง่ายเราไม่ได้คือมันเป็น booklet จับฉลาก booklet พิเศษนะครับเรื่องปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ รวมภาพประกอบที่ไม่เคยลงมาก่อนเลือกมาสำหรับแฟนๆนี่ลงตรงนี้ให้เจ็บใจเล่นๆว่าเราไม่รู้เรื่องอะไรเลย Summertime Rendering นะดังเมมี อ่าคือคือตัวละครเด็ดภาพปกสวยของสยามเนาะ เนี่ยโชเนนจัมป์รายสัปดาห์เล่มสี่สิบห้าปีสองพันสิบเก้าหน้าเปิดลงเฉพาะกิจนู่นนี่นั่น รางวัลพิเศษปริศนาบ้านเก่าเนี่ยนั่นแหละคือสรุปคือเราตกข่าวเราไม่รู้เรื่อง แล้วเราก็ มา เออนั่นแหละครับนะก็ต้องมา ไอ บี ถามหาขอทรงขอซื้อกัน เนี่ยง่ายๆเลยเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูเลยเพื่อนๆได้มาได้มาดู นี่ ตึ๊บ นะ เพื่อนเห็นไหมอ่ะนี่นะครับ Jump Festa สองพันสิบแปด ภาพ ร่างลงสีก็น่าจะเป็นภาพงานของอาจารย์ต่างๆนะฮะเป็นภาพที่เออ เขาไม่ได้ลงในหนังสือเขาไม่ได้อะไร เนาะโชเนนจัมป์ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดผมก็เปิดให้เพื่อนๆดูตรงนี้แหละคงไม่ผิดอะไรมั้งเนาะ นะฮะ Happy New Year ก็เป็นภาพน่าจะเป็นภาพ artwork ต่างๆของอาจารย์แก นะครับ ก็นั่นแหละคือสรุปไม่ได้ครับตอนหาครูก็ เพื่อนๆถ้าหามือหาพูดง่ายๆหาหาคนสละสิทธิ์เพื่อนๆก็จะเจอราวๆแบบ อะไรอะ ราวๆแบบ พันห้า ก็ต้องเพื่อนๆก็พูดตรงๆเพื่อนๆก็ต้องหา หาราคาเฉลี่ยเอานะครับเพราะราคาเนี่ยจะมีตั้งแต่ ยิ่งยิ่งคนที่เสนอราคาสู้กันแต่แรกๆเลยเนี่ยชอบเรื่องนี้ซื้อแต่แรกเลยเนี่ยราคามัน พันห้านะเสนอราคาสู้กันพันห้าคุณเพื่อนๆครับบางคนโชคดีหน่อยก็ได้หกร้อยบางหกร้อยห้าสิบบ้าง ผมได้เท่าไหร่ยังไงเราก็ต้องมาเฉลี่ยกันอย่างอันล่าสุดเนี่ยผมได้หกร้อยห้าสิบ บาทนะเราได้มากได้น้อยก็ต้องมาเฉลี่ย <laughs> คือซื้อเฉลี่ยกันดูแล้วถ้าเพื่อนจะ ไม่รู้สิอันนี้อันนี้ผมก็ไม่ได้แนะนำอะไรก็ บางคนโชคดีเขาก็ดีไปนะต้นทุนจริงๆเขาหกสิบบาทถูกไหมครับเขาแถมฟรี แถมฟรีถ้ารายชื่อคุณได้แถมฟรีแล้วก็คุณก็ได้ อะไรอ่ะ เอ่อพูดง่ายๆอ่ะจ่ายจ่ายแค่ค่าส่งอ่ะพัสดุอ่ะหกสิบบาทคุณก็ได้ฟรีซึ่งซึ่งจริงๆมันมันก็ไม่ควรจะแพงอ่ะคุณดูดิเอาจริงถ้าถามผมคุ้มไหมเนี่ยเป็นพันเนี่ยมันไม่คุ้มนะเนี่ยดูมันแค่นี้อ่ะกี่เล่มมาหนึ่ง หนึ่งแผ่นสองแผ่นสามแผ่นเอง นะสามแผ่นคุ้มไหมผมไม่รู้อ่ะผมว่าถ้าพันก็เกินไปอ่ะ นะแต่ก็นั่นแหละนะครับก็รู้ๆกันอยู่คือคนสะสมมันมันต้องมีหรือเปล่า <laughs> ผมก็ไม่รู้ anyway ผมก็อ่ะอย่างเมื่อเช้าผมโชคดีได้ได้ราคาถูกมาหน่อยก็หกร้อยห้าสิบรวมส่งนะก็ เฉลี่ยกันเข้าไป นะครับอันนี้ก็คือ booklet ของเรื่องปริศนาบ้านเก่าหมอเงามรณะนะครับอ่า ถ้าถ้าคุณถามผมว่าเฮ้ย คือมันเป็นของ limit ไหมแน่นอนมันก็เป็นของ limit ที่ต้องจับฉลากนะครับมันก็มากับราคาแต่แต่ถ้าเกิดคุณซื้อไปที่ราคา peak พันกว่าบาทเนี่ยคุ้มไหมอ่ะผมว่ามัน ไม่ค่อยคุ้มว่ะ เนาะแต่ถ้าคุณได้ ฉลงเฉลี่ยลงมาคือคือแน่นอนถ้าถ้าเรื่องนี้เรื่องนี้มันดังอยู่แล้วแหละผมว่าอีกหน่อยก็คงจะดังแล้วถ้าตัวนี้เป็นตัว limit จริงๆเนี่ยเพื่อนๆได้ จะพูดเท่าไหร่คุ้ม คือคือถ้าถ้าถ้าจะให้ผมพูดว่าเท่าไหร่คุ้มเนี่ยมันพูดยากเนาะก็แต่ถ้าเกิดคุณไม่คิดเยอะแบบสี่ห้าร้อยหกร้อยคุณว่าคุ้มคุณก็อ่ะนี่ก็คือมูลค่าของมันละ นะเรื่องแค่นี้แหละครับสายสะสมเป็นสิ่งที่คนต้องเข้าใจกันนะเนาะ นะก็คือ booklet เรื่องปริศนาบ้านเก่าเงามรณะนะครับผมว่าเริ่มทยอยส่งๆกันแล้วแหละเดี๋ยวพอเพื่อนๆได้ อะไรอะ เริ่มได้กันมาผมว่าเดี๋ยวคงจะมีมาปล่อยอีกเยอะแยะมากมายนะก็รอรอดูราคาเดี๋ยวคงจะมีให้เสนอแล้วคงเสนอราคากัน เพราะเพราะมันก็ตอนนี้นะตอนนี้มันก็มีแต่แค่ขายสิทธิ์กันขายอะไรกันบางคนได้แล้วก็ขายเลยนะอย่างอย่างเมื่อเช้าผมก็ได้ที่ที่ได้มาก็ ที่ที่ตัวหกร้อยบาทก็เพื่อนๆเขาถึงมือปั๊บเขาไม่เอาเขาก็ปล่อยเลยนะเราก็โชคดีเราก็เอามา เฉลี่ยราคา นะครับ booklet Summertime Rendering ปริศนาบ้านเก่าเงามรณะ